สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ครับมีรายงานข่าวว่ารัสเซียได้ส่งโดรนกามิกาเซ่ถึง 28 ลำเข้าโจมตีเมืองโอเดสซาเมืองท่าทางภาคใต้ของยูเครนรวมถึงกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ผู้นำชาติสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตจะเริ่มประชุมสุดยอดกันที่กรุงวิลนีอุสเมืองหลวงของลิทัวเนีย กองทัพอากาศยูเครนแจ้งว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสามารถยิงโดรนกามิกาเซ่ที่สร้างโดยอิหร่านของฝ่ายรัสเซียที่ส่งมาโจมตีเมืองโอเดสซาตกไปถึง 26 ลำขณะที่โดรนที่ถูกส่งไปโจมตีกรุงเคียฟก็ถูกยิงสกัดจนตกทั้งหมดแต่เศษซากโดรนที่ตกลงมานั้นสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือน 12 หลังซึ่งนับเป็นการโจมตีทางอากาศกรุงเคียฟเป็นครั้งที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมในขณะที่ทางด้านผู้นำชาติสมาชิกนาโต้ 31 ชาติก็จะร่วมกันประชุมที่กรุงวิลนีอุสเป็นเวลา 2 วันก็คือวันที่ 11 และ 12 กรกฎาคมเพื่อหารือกันถึงการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนและก็จะเน้นการหารือในเรื่องของการรับสวีเดนรวมถึงยูเครนเข้าเป็นชาติสมาชิกนาโต้ซึ่งล่าสุดนั้นก็ปรากฏว่าทางด้านฝากฝั่งของเซเลนสกี้ก็ไม่พอใจทางด้านการประชุมของกลุ่มนาโต้นะครับซึ่งก็บอกว่าไม่มีการเสนอกรอบเวลาสำหรับการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ให้กับทางด้านยูเครนแต่อย่างใดแม้ว่าเลขาธิการนาโต้จะกล่าวว่าจะส่งข้อความเชิงบวกไปยังยูเครนก็ตาม ปัจจุบันนั้นยูเครนกำลังวิ่งเต้นเพื่อผลักดันให้นาโต้ยอมรับตนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางด้านความมั่นคงของตะวันตกในเร็ววันแต่ความเห็นที่ไม่ตรงกันของชาติสมาชิกนาโต้ทั้ง 31 ประเทศหมายความว่าจะยังไม่มีการกำหนดวันหรือว่าการเชิญให้เป็นสมาชิกแต่อย่างใดนะครับทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็บอกว่ายูเครนจะได้รับการช่วยเหลือทางทหารและการรับประกันความมั่นคงมากขึ้นซึ่งเป็นผลผ่อนคลายเงื่อนไขการเข้าร่วมนาโต้ตลอดจนรูปแบบความร่วมมือที่เรียกกันว่าคณะกรรมาธิการนาโต้ยูเครนนะครับแล้วก็คาดหวังว่าพันธมิตรนั้นจะส่งข้อความเชิงบวกที่มีเอกภาพและชัดเจนเกี่ยวกับเส้นทางการเข้าเป็นสมาชิกของยูเครนในอนาคต ในขณะที่เจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวของสหรัฐก็บอกว่าการประชุมนาโต้ครั้งนี้จะเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกต่อการเป็นสมาชิกของยูเครนอย่างไรก็ตามเซเลนสกี้ได้ออกมาต่อต้านสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นถ้อยคำที่อ่อนแอเกี่ยวกับความพยายามให้ยูเครนเป็นสมาชิกของนาโต้มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไร้สาระที่ไม่มีทั้งการกำหนดกรอบเวลาการเชิญเป็นสมาชิกของยูเครนเซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับกล่าวผ่านเทเลแกรมก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมในฐานะแขกพิเศษของนาโต้ ทั้งนี้การประชุมสุดยอดนาโต้ที่กรุงวิลนีอุสเมืองหลวงของลิทัวเนียเกิดขึ้นในขณะที่ยูเครนนั้นปฏิบัติการตอบโต้ทางด้านรัสเซียที่เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนแต่ว่าก็เห็นว่าไม่เป็นผลที่น่าพอใจชาตินาโต้นั้นเนี่ยครับก็ยังบอกว่ายูเครนยังไม่มีความพร้อมการเข้าเป็นสมาชิกและเห็นตรงกันว่าการที่สงครามนั้นยังดำเนินอยู่ก็จะทำให้ชาติสมาชิกอื่นๆนั้นได้รับความเดือดร้อนไปด้วยก็เลยมองว่าควรจะต้องให้สงครามยุติก่อนจึงจะสามารถรับทางด้านยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้ได้ครับ